สวัสดีเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาชม F8540 นะฮะ กับงานดันดินนะฮะ จะโหดจะแรงแค่ไหนนี่รอชมนะ โอ้ได้จะนะ สบายตรงไม่ต้องเหยียบคลัตช์นี่แหละฮะรถใหญ่ ตรงนี้นี่ขุดสระนะครับแม่ เอาดินมาถมคืนแล้วฮะ ขุดถมๆนะฮะตรงนี้ แข็งจัด สุดยอดเลยพี่ จัดเลยจัดเลย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีดันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับถ้าดันก็จะดันเอาแนวร่องหนึ่งครับแล้วร่องต่อไปเราก็ดันตามที่เราดันรอบแรกครับ ถ้าจะถามเจ้าของว่าจะเอาดันสูงแค่ไหนเตี้ยแค่ไหนครับ ดันให้ดูแต่ร่องหนึ่งครับ จะได้เก็บงานง่ายนะครับไม่ต้องแก้ตาม ทีหลัง แต่ในงานตัวเองครับยังไงก็ได้ แต่ถ้าไปดันให้เขานี่เราเอาระดับให้เขาดูก่อนก็ได้ครับ เปิดแต่หน้าหนึ่งแล้วก็ดันตามระดับที่เราดันไว้ครับ นี่งานก็จะผ่านเลยครับ โอ้ ก็หลบก่อนเดี๋ยวรถ ไถมา น้ำมันก็กินเยอะนะเหมือนกันนะครับวันก่อนนี่ก็1,000 กว่าบาทนะ800นี่ดันได้ครึ่งวันนะครับหมดพอดี รถใหญ่ก็กินใหญ่ครับรถเล็กก็กินเล็กแต่ก็ดันงานก็จะออกน้อยครับ รถใหญ่ก็งานก็จะออกเยอะครับ เอาออกอีกนิดแล้วพี่ตรงนี้ เนี่ยกองเนี่ย ดันเลยดันเลย เดี๋ยวไปรอชมคลิปต่อไป